สวัสดีค่ะ ทดสอบทดสอบ ทดสอบ ทดสอบไลฟ์สด ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ้าว มีคนมาดูแล้วหนึ่งคน สวัสดีนะคะ
มึงเป็นบ้า ใครมาดู
ไม่รู้ ขอบคุณพระคุณ
ขายของบ่ ไลฟ์กินโชว์
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
เป็นคนที่กล้ามากเลยเนาะ
ค่ะ กูกำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ ไม่ได้ขายอะไรเลย เราได้เอ่อไฟไลฟ์สดมาใหม่แล้วเลยทดสอบ มันปรับสีได้ด้วย <laughs> ไม่ได้ เขาห้ามคนนอกเข้าค่ะ หอดิฉัน หอดิฉันห้ามเข้าค่ะ หน้าหน้าไม่เหมือนมึงค่ะ หน้าคนละแบบค่ะ โอเคค่ะแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ตัวนี้นะคะทดสอบไฟไลฟ์สดนะคะ เพิ่งซื้อมาใหม่ อยากลองของ มันสามารถปรับสีได้ด้วย น่า อืม ดูเข้มขึ้นมาเลย ดำขึ้นมาเลย เอาขาวๆดีกว่า สามารถลดไฟได้นะ ลดแสงได้ โอเค โอเค แค่นี้แหละ ทดสอบแล้วรู้เรื่อง